เสียแรงที่น้องได้รอคอยมาสนองคอยหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพาน้องห้องละอ่อนตั้งมังเธอ แต่เงียบหายไปเลยหายไปเลยให้หน้าอายตา อายคงมีคนข้างเคียงเอายากคันแล้วจะไม่มา น้องยังเอามาทำงานหัวใจคลายดังโศกเศร้าโศกา น้อยว่าแสลง น้อยว่าแสลงมันเจ็บอุราอุราข้างเดียว เดี๋ยวก็มาถูกตัวแน่แม่ แม่ตากันทำไมไม่มา มาพอแล้วกันยังบ่แต่ง ของสาวนั้นมันยังบ่คนละคนเลือ สังเกตผู้ชายผู้ได้ไปชู พอแล้วคือเป็นแนวไหม พอแล้วคือเป็นแนวไหม อยากสนใจให้มันเห็นจริงจริงมันต้องเก่งหลายต้องโหลดอายคันบ่สงสารต้องให้มันพอพอจังสิสนใจเจ้า บ่เอาซะเอามา แต่แห้งตั้งหากมันหายดินดา พอแล้วมีเธอ พอเธอยังมันไม่เอาเหลือต้องเสียแรงรอ แน่สู้ขอ ก็ยัง เรียก เดี๋ยวก็มาพูดตัวได้แม่ แต่ตากันทำไมไม่มา มาพอแล้วกันยังบ่แต่ง ของสาวนั้นมันยังบ่คนละคนเลือ สัง แต่ผู้ชายผู้ได้ไปชู พอแล้วมันเป็นแนวไหม พอแล้วมันเป็นแนวไหม อยากสนใจให้มันเห็นจริงจริงบ่ต้องยังหลายต้องดอกอายคันบ่สงสารต้องให้มันหัวพอจังสิสนใจเจ้ากันบ่เอาซาเอามา แต่แต่ตั้งหากมันหายดินนะ พอแล้วมีเธอ พอเธอเย้ยมันไม่เอาเหลือต้องมาเสียแรงรอ แน่สุขอ ด้วยนะ
ราชาเจ้างามปู่พญาขอความน้ องค์เทพีคู่มเหสีเจ้า นางสนมเฝ้าบริวารเลี้ยงหล่อเชิญพระองค์เก้าตานไขข้อตอนนิทาน
ขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ละถึงเวลาแสดงแล้วแนวใดดีเออสิเปิดมาน ก่อนสินำผลงานบริการพวกแม่ป่าหันมา เบาจมมง ละจังว่าสาธุสาธุสาธุเด้อพวกพ่อตู่แม่สนได้มนต์กอนอบกอมโปงยกผู้ขายถวายแทนในหมู่แฟนพนยอยอ ให้เสียงห้องน้อเสียงห่าวผู้สาวฟังนางกอดเขา ละจุดธูปบูชาธรรมขอทางน้ำเทพพระเจ้าให้มาเข้าดอกความใจ ละคิดแนวไหนก็ให้ได้ ให้สมดังน้อใจหมาย ขอถวายเทียนทองเจ้าแม่ธรณีไทย ขุดนาคเนาในพื้นบาดาลเนยดอกเมืองลม แผ่ลิดมา ให้หอตุ่มกันบังหุ่มอย่าปล่อยวาง ยกคาถามากล่าวอ้างอย่าให้ยางนอผิดของ อมคาถาลิ้นทองให้เพิ่นมองอยู่ถึงงาน งานปันพิมพ์ปันแต้มเพลียวแนมให้ใจอ่อน ละยางว่างเหงาหาวนอนขอวิงวอนตลอดสิ้น อินทา ไทย ให้ลวงมา ว่าได้นอน
โอ้ย เอาไว้บอลจากนั่งโค เชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่นั่งหน้าบัลลังก์ให้โดนหิตก่อนไปครับเสด็จพ่อเสด็จแม่
สิบที่ผมขอไหว้คุณทั้งหลายผมขอโทษโปรดรับทราบสื่อขน่อยในเรื่องบ่อื่นไกล ข้าพเจ้าเองไม่นามว่าองค์พ่อพญาขอม มีมเหสีก็คือเทวี มีลูกสาวก็คือไอคำ เทวีเอ้ย
เพคะเสด็จพี่
ตอนนี้ไอคำลูกสาวของเฮาก็ใหญ่เป็นสาวแล้ว ยังบ่ทันได้มีคู่ครองบ่ได้เลย
นั่นน่ะสิเพคะ
ในความคิดของพี่ตอนนี้ว่าอยากให้ไอ้คำมีคู่มีครองแต่งการแต่งงานเทวีเห็นด้วยกับพี่บ่ล่ะฮะ
ดี ละว่าโอนอนละพี่เอ๋ ละพี่เอ๋ ขันพระองค์ตัดแล้วเทวีนี่บ่ว่า ผัวคือสร้างเท่านาเมียนี่สิยังตาม ข้ามทะเลแม่น้ำเมียสิยัง โนตามไป พระองค์ตัดสินใจ ส่วนเมียคือเห็นพอมลูกสิยอมเอาผัวตอนนอนเคียงนั่นหรือบ่ เจ้าเป็นพ่อลองเก่า ไปนำเจ้า ผู้ไอ้คำบังแน่นอ ลันนา เสด็จพี่เพคะ ท่านเป็นพระประสงค์ของเสด็จพี่เทวียอมประคัดเกิดอย่างแน่นอนเพคะเห็นดีด้วยเพคะ
ดีมากเทวีเอ๊ะแต่ว่าตอนนี้ก็สวยแล้วนี่
เพคะ
ยังไม่เห็นไอ้คำขึ้นมาหาพ่อกับแม่เลยนี่นะ
ไปใส่ล่ะ
สนมสาม
เสด็จพ่อไปครับเมืองฝันก็เห็นดีด้วยครับเสด็จแม่เวทีไปครับเทวี
นี่
บ่เป็นเวทีหรอ
ไปเอิ้นไอ้คำมาหาพ่อกับแม่บ่ดูไป
พระธิดาองค์เจ้าถึงเวลาขึ้นไหวพอบ่ฟังเอ๋ยพร้อมทั้งพระพี่เลี้ยงบ่ยอมให้ห่างกาย
ยโส บังไฟโอ เมืองแตงโม หวานอร่อย ละมอนคนงามบังเรียบร้อยหากคิดโง่ ที่โด่งดัง และคิดถึงพี่ร้อยครั้งเศร้าทั้งระกำจริง แหล่งผลิตหอม น้องคิดถึง บ่มีเว้น ตกตอนเย็นเฮาไปว่า ธาตุพระนมบนกับพี่